สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ วันนี้ทุกคนจะมาทดลองอะไรคะ ทดลอง
ทำให้แก้วคว่ำลงโดยที่ไม่ใช้มือค่ะ
ทำให้แก้วลง มีวิธีใดบ้างที่จะทำให้แก้วคว่ำลงใช่ไหมคะพวกเราคิดวิธีอะไรได้บ้างเมื่อกี้ หนึ่ง
ใช้มือคว่ำลงไปใช่ไหมที่สองโอ้โหใช้ครีมคีบนะคะ
ใช้ศอกคีบก็มีนะคะอ่ะมีวิธีอื่นไหมที่ตื่นเต้นตื่นเต้น มีใช่ไหมคะมีค่ะ ตอนนี้เราก็เลยใช้อะไรคะ อ๋อใช้เชือก มัด ผูกกับหนังยางแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ไปทำยังไงคะ
แล้วก็ดึง
อ่ะเราจะดึง
ให้มันใหญ่ๆแล้วก็ควบแล้วก็
โอ้โห โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะไป
โอ้โหปรบมือจ้าปรบมือจ้า